เช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ทางสวนได้ทำการขุด หน่อกล้วยด่างฟลอริดานะครับ หน่อนี้นะครับกำลังสวยเลย เนื่องจากปลูกใกล้กับ ไผ่ยักษ์ราชธานีนะครับ เขาคุมเอาไว้ทำให้การเจริญเติบโตค่อนข้างช้า เลยตัดสินใจขุดนะครับ เดี๋ยวจะชำเอาไว้ในกระถางเล็กๆก่อนนะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะได้จัดส่งสะดวก หน่อสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับต้นนี้ ท่านใดที่ทำเกษตรนะครับ แนะนำให้ หาปลูกติดสวนเอาไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าปัจจุบันราคาซื้อขาย ยังไม่แพงแล้วนะครับ คือมันไม่ไม่ได้แพงเหมือนช่วงที่ ฟีเวอร์กันนะครับ แต่ว่าความงามของเขานะครับ รวมทั้งผลของเขาเนี่ยมันสามารถกินได้นะครับ ปลูกเอาไว้ใครใครมาเที่ยวสวนเราโดยเฉพาะผู้ที่ทำเกษตรผสมผสานนะครับ ตัวนี้ผมว่าตัวเดียวก็จบแล้วนะครับ สามารถ กินผลได้ด้วย มีความสวยงามในตัวของเขาเองนะครับ